แต่ก่อนก็ขายเมล็ดพันธุ์ขายปุ๋ยขายยานะครับเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้การเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์หนึ่งกระป๋องคุณเอาไปหว่านลงดินคุณอาจจะไม่ได้ปลูกแต่ถ้าเมล็ดพันธุ์หนึ่งกระป๋องเอาหยอดลงถาดยังไงก็ได้ปลูกกว่าจะเปิดได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเริ่มแรกของเราสามโรงเรือนทำโรงเรือนเองจนมาเป็นสล่าต้นกล้าตอนนี้มีอยู่สิบโรงหนึ่งโรงเรือนของเราวางกล้าได้ประมาณแปดร้อยถาดรูปแบบในการเพาะพันธุ์กล้าสองรูปแบบเกษตรกรเตรียมเมล็ดพันธุ์มาเองเราก็จะเอามาเพาะให้อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ของเราเพาะไว้ต้นกล้านั้นจะถึงมือลูกค้าเราต้องดูแลจัดการเหมือนเขาเอาลูกมาฝากเราเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงลูกเขาให้ดีนะครับข้อดีไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครแต่เราเป็นลูกน้องต้นไม้เรา <laughs> ถ้าคนชอบอะครับมันจะมีความสุขกับการได้อยู่กับสีเขียวของพืชรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วจะอยู่หลักแสนนะครับต่อเดือนนะครับผม
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับแฟนรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับผมปริญญาป่าขมิ้นชื่อเล่นแลมโบ้นะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มสล่าต้นกล้านะครับอยู่ ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของสวนเราหน่อยครับ
ก่อนที่จะมาเป็นสล่าต้นกล้านะครับแต่ก่อนก็ก็เราทำงานในหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นงานขายเมล็ดพันธุ์ขายปุ๋ยขายยานะครับ แล้วเกษตรกรส่วนใหญ่ที่อยู่แถบนี้ แต่ก่อนยังไม่รู้จักใช้กล้าที่เป็นเป็นกล้าถาดนะครับโดยส่วนใหญ่เกษตรกร ที่เป็นลูกสวนของโครงการหลวงจะรู้จักใช้ก่อนใช้กล้าที่อยู่ในถาดนะครับ เพราะนั้นเราก็ มีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะกล้านะครับเมล็ดพันธุ์หนึ่งกระป๋องคุณเอาไปหว่านลงดินคุณอาจจะไม่ได้ปลูกแต่ถ้าเมล็ดพันธุ์หนึ่งกระป๋องเอาหยอดลงถาด ยังไงก็ได้ปลูกแล้ว ไอการเพาะกล้าเราจะ กำหนดถึงการเก็บเกี่ยวได้ในระยะในในในช่วงราคาของพืชผักนั้นๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการอาชีพเพาะต้นกล้า นะครับเพาะต้นกล้าขาย กว่าจะมาเป็นสล่าต้นกล้า ผมก็ได้ไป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 ทำงานเกี่ยวกับกล้าเนี่ยมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีละ ถึงจะมีฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับ สล่าต้นกล้าเนี่ยก็ก็จะเข้าปีที่สี่แล้วครับจากแต่ก่อนก็ทำกล้าร่วมกันมากับฟาร์มอื่นๆสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องก็ต้องมีเป็นของตัวเองนะครับกว่าจะรวบรวมทุนนะครับซึ่งกว่าจะเปิดได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ถึงจะมามีเป็นของตัวเองทุกวันนี้ครับเริ่มแรกของเราคือประมาณสามโรงเรือนนะครับสามโรงเรือนคือผมเริ่มจาก การเชื่อมเหล็กดัดเหล็กแล้วก็ทำโรงเรือนเองครับ เพราะว่าเรา เราเชื่อมเหล็กก็เป็นดัดเหล็กก็เป็นที่ดัดโค้งอย่างเงี้ยครับ ก็คือเริ่มเองทั้งหมด ไม่ได้ไม่ได้จ้างช่างมาทำครับจนจนเราก็ก็มีโรงเรือนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆจนจนมาเป็นสล่าต้นกล้าเท่าทุกวันนี้ครับผม
พื้นที่ของสวนเราครับ
พื้นที่ของสวนนะครับอยู่บนเนื้อที่สี่ไร่โรงเรือนจะหน้ากว้างสี่เมตรห้าสิบยาวสี่สิบห้าเมตรนะครับตอนนี้มีอยู่สิบโรงครับผมหนึ่งโรงเรือนของเราก็จะวาง กล้าได้ประมาณแปดร้อยถาดต่อหนึ่งโรงนะครับในพื้นที่สี่ไร่เราก็จะแบ่งโซนนะครับแบ่งโซนว่า ส่วนหนึ่งเป็นโรงสำหรับเอาไว้หยอดเมล็ดเอาไว้บ่มเมล็ดก่อนที่จะงอกเอาไว้เป็นหน้าร้านนะครับอีโซนข้างหลังก็เอาไว้เป็นโรงสำหรับทำวัสดุเพาะครับผม แล้วส่วนด้านหน้าทางฝั่งนู้น เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นเป็น ที่จอดรถกับที่วางกล้าที่เป็นถุงนะครับ จากกล้าเป็นถาดถ้ามันอายุเยอะเราก็เอาไปใส่ถุงพอใส่ถุงมันก็จะขายต่อได้อีกอันนั้นก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ
รูปแบบในการเพาะพันธุ์กล้าผักครับพี่
ครับรูปแบบในการเพาะพันธุ์กล้าก็จะมีทั้งสองรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเตรียมเมล็ดพันธุ์มาเองเราก็จะเอามาเพาะให้จนกว่าจะพร้อมปลูกก็มารับไป แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้พันธุ์ของที่เนี้ยที่ฟาร์มเนี้ยแต่เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือกระหล่ำดอกพวกเนี้ยก็เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ของเราเพาะไว้แล้วลูกค้าสามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือกระหล่ำดอกสลัดนะครับทั้งหมดก็จะมีอยู่สองรูปแบบนี้ครับผม
การจัดการและการดูแลของสวนเราครับพี่
ระยะเปิดปากใบพืชเนี่ยก็คือตั้งแต่ตะวันขึ้นนะครับตะวันขึ้นเราก็ต้อง มีน้ำมีปุ๋ยให้นะครับตอนเช้า เราจะเริ่มรดน้ำก็คือประมาณ ไม่เกินเก้าโมงครับผมเก้าโมงก็เริ่มรดน้ำที่ ที่มีปุ๋ยผสมมาด้วยเลย อ่าพอพอรอบบ่ายนะครับรดน้ำรอบเช้าเสร็จก็รอบบ่ายก็จะอ่ารดน้ำเวลาประมาณไม่เกินบ่ายสองนะครับ ใช้เวลารดน้ำ รอบละประมาณสองชั่วโมงการรดน้ำมีสองรอบแล้วก็การดูแลรักษากล้าก็ก็จะตรวจแปลงทุกวันในการรดน้ำมันเหมือนกับว่าเราตรวจผักไปด้วยตรวจแปลงไปด้วยนะครับเวลารดน้ำเราก็ดูว่ามีโรคมีแมลงอะไรไหมนะครับถ้ามีโรคมีแมลงตอนเย็นก็จัดการฉีดยานะครับไม่ว่าจะเป็นยาเชื้อราหรือว่ายาแมลงนะครับการระบาดของของโรคของแมลงก็แล้วแต่ฤดูกาลในแต่ละฤดูกาลก็มีความแตกต่างกันไปมันยืดหยุ่นได้ครับจนกว่าต้นกล้านั้นจะถึงมือลูกค้านะครับเราต้อง ดูแลจัดการเหมือนเขาเอาลูกมาฝากเราเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงลูกเขาให้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของสวนเราครับ
ครับผม รายได้ก็มาจาก การการรับหยอดเมล็ดนี่นะครับถ้าเกษตรกรนำเมล็ดมาเองนะครับ พวกพริกพวกมะเขือเนี่ย ค่าเพาะกล้า ในถาดสองร้อยหลุมนะครับถาดละหกสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลกระหล่ำดอกคะน้าสลัดถาดละห้าสิบบาทนะครับถ้าที่ฟาร์มเพาะเองก็จะตกถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับมันอยู่ที่พืชมันมีพืชหลายหลายอย่างนะครับก็ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณนี้ครับผมขายปลีกก็ถอนต้นขายก็ขายขายทุกรูปแบบครับต้นละสองบาทครับผมต้นละสองบาทถ้าเป็นมะละกออ่า มะละกอหรือว่า กระเจี๊ยบเขียวพวกนี้ต้นละสามบาทนะครับ ถ้าเป็นถุงถุงละสิบบาทครับผมถ้ากล้าอยู่ในถุงเริ่มติดดอกติดลูกแล้วประมาณสิบบาทนะครับแล้วแต่ชนิดถ้าถุงใหญ่มาก็ห้าสิบบาทแล้วแต่ชนิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็จะมีรายได้จากจาก การขายออนไลน์ขายออนไลน์นี้ตกกล้าละสี่บาทถึงมือลูกค้าเราจ่ายค่าส่งเอง ถ้าลูกค้าสั่งครบร้อยต้นนะครับรายได้ในฟาร์มเนี่ยหักค่าใช้จ่ายแล้วเฉลี่ยแล้วน่าก็น่าจะอยู่หลักแสนนะครับต่อเดือนนะครับผม
ข้อดีของการเพาะกล้าผักครับ
ก่อนที่จะมาทำฟาร์มกล้านะครับก็สู้อะไรหลายๆอย่างมาทำงานกินเงินเดือนนะครับ ทำงานกินเงินเดือนต้องวิ่งไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ข้อดีหรือว่าตอบโจทย์ชีวิตยังไงหนึ่งละ เราไม่ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครแต่เราเป็นลูกน้องต้นไม้เรา <laughs> ถ้าวันไหนที่เราไม่ดูแลมัน มันก็จะตายให้เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดูแลมันนะครับถ้าคนชอบอะครับมันจะมีความสุขกับการได้อยู่กับสีเขียวของพืชนะครับสีเขียวของพืชมันจะรู้สึกว่า มีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็เรื่อง อะไรต่างๆเรื่องรายได้มันก็จะตามเข้ามานะครับ ทุกวันนี้ก็ลูกน้องประมาณสิบคนนะครับ ก็มีมีรายได้จ่ายลูกน้อง ก็มีเหลือแล้วชีวิตเราได้อยู่กับครอบครัว แล้วก็เป็นงานที่ใช้ มีกิจกรรมในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ช่วยกันทำนะครับมันก็จะทำให้จิตใจมันดีอยู่แล้วครับถ้าใครมีโอกาสก็ก็ก็อยากจะให้ลองลองมาดูครับผม
ฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะมาเพาะกล้าแบบเราบ้างครับ
สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วเกษตรกรรุ่นใหม่เองอะรู้อยู่แล้วว่าว่าการใช้กล้าถาดกับกล้าที่ไปหว่านลงดิน มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับ แต่แต่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากที่จะนะครับลงมือทำเองจะได้ไม่เพิ่มต้นทุน ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ครับ หรือว่าเข้ามาขอข้อมูลได้เพราะว่าที่นี่ผมจะไม่หวงวิชานะครับจะบอกจะบอกหมดนั่นแหละ ถ้าใครสนใจก็อยากจะเข้ามาแล้วถ้าใครอยากที่จะเอาไปประกอบอาชีพการเรียนรู้พวกนี้มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาอยู่กันเป็นเดือนละถ้าอยากเอากลับไปประกอบอาชีพเป็นของตัวเองลดความเสี่ยงครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเพราะว่าผมซื้อมาเยอะละซื้อความเสียหายมาเยอะละเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ๆอยากจะลัดก็เข้ามาครับเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใครที่สนใจนะครับก็ก็เข้ามาที่สล่าต้นกล้าได้นะครับ
ช่องทางการติดต่อของสวนเราครับ
ช่องทางการติดต่อของสวนก็ก็สล่าต้นกล้านะครับอยู่ที่บ้านแม่เตาไหตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับอยู่ติดถนนสาย แม่โจ้พร้าวนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ สาม ห้า หกครับ